บนถนนใหญ่กลางกรุงเทพ เสียงแตรรถดังระงม อากาศร้อนจัดจนเหงื่อไหลซึมตามหลังเสื้อ รถเบนซ์สีดำคันหนึ่งพุ่งไปอย่างรวดเร็ว ภายในรถชายวัยกลางคนในชุดสูทหรูบีบพวงมาลัยแน่น หน้าเขาซีดเผือดเหงื่อเม็ดโตหยดลงตามขมับ หัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะรุนแรงและเจ็บปวด ดวงตาพร่ามัวมือสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ รถเริ่มส่ายไปมาเสียงล้อเสียดสีถนนอย่างน่ากลัว ผู้คนข้างทางร้องตะโกนแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ทันใดนั้น หญิงสาวคนหนึ่งกระโจนออกมาจากฟุตบาท เสื้อยืดสีขาวของเธอเปรอะฝุ่นแต่สายตาแน่วแน่ เธอพุ่งไปที่ประตูรถ มือสั่นน้อยๆแต่แข็งแรงพอจะเปิดประตูออก กลิ่นเครื่องยนต์ไม่โชยเข้าจมูก ชายในรถแทบหมดสติศีรษะเอนพิงพวงมาลัย เสียงหายใจหอบสั้นๆเหมือนกำลังจะขาดใจ หญิงสาวจับตัวเขาอย่างทุลักทุเล ฝ่าควันร้อนๆลากเขาออกมาด้วยแรงทั้งหมดที่มี เสียงไซเรนของรถพยาบาลเริ่มดังใกล้เข้ามา คนรอบข้างมุงดูแต่ไม่มีใครทำอะไร เธอวางเขาลงบนพื้นเย็นเฉียบและแข็งกระด้าง สองมือกดหน้าอกเขาทำ CPR ด้วยจังหวะเร่งรีบ หัวใจเขาไม่ตอบสนอง เธอกัดฟันแน่นกดซ้ำอีกครั้งหนักกว่าเดิม น้ำตาเริ่มคลอเบ้าแต่เธอไม่ยอมหยุด แล้วจู่ๆชายคนนั้นกระตุกตัว เขาสำลักแรงๆก่อนจะไอออกมา เสียงหอบหายใจดังชัดเจนในอากาศที่ร้อนอบอ้าว หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตามือยังสั่นระริกด้วยความตกใจและโล่งใจ ชายคนนั้นมองหน้าเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและบางอย่างที่ลึกซึ้ง1 สัปดาห์ต่อมา ภายในห้องประชุมของบริษัทระดับประเทศ ชายในสูทหรูคนนั้นนั่งอยู่บนเวที ข้างๆเขาหญิงสาวคนเดิมในชุดเดรสเรียบง่าย สายตาของเขามีแต่เธอราวกับคนทั้งห้องหายไป เขาประกาศเสียงดังต่อหน้าทุกคน นี่คือผู้หญิงที่ช่วยชีวิตผมไว้ เสียงปรบมือดังลั่นห้อง หญิงสาวยิ้มอายๆแต่ดวงตาเธอส่องประกายอบอุ่น ตั้งแต่วินาทีนั้น หัวใจของชายผู้เคยเย็นชาก็ไม่เป็นอิสระอีกต่อไป เขาเอื้อมมือมาจับมือเธอแน่น ไม่ยอมปล่อยอีกเลย เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าในห้องประชุมอันโออา ทุกสายตาจับจ้องพวกเขาอย่างเงียบงัน แสงไฟจากโคมระย้าสะท้อนเป็นประกายบนพื้นหินอ่อน อากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นน้ำหอมราคาแพง ชายหนุ่มลุกขึ้นยืน เสียงเก้าอี้ครูดเบาๆก้องไปทั่วห้อง เขาประคองมือหญิงสาวอย่างทนุถนอม ก่อนจะหันมาสบตาเธออีกครั้ง ดวงตาคู่นั้น เต็มไปด้วยคำสัญญาที่ไม่ได้เอื้อนเอ่ยออกมา ในใจเขา มีเพียงความจริงข้อเดียวที่ก้องกังวาน เขาจะไม่ยอมให้เธอหายไปจากชีวิตอีก ทันใดนั้น เสียงกริ่งโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอย่างกระทันหัน บรรยากาศอบอุ่นพลันแปรเปลี่ยน ทุกคนหันขวับไปมองตามเสียง ชายหนุ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอสว่างวาบเผยเบอร์แปลกที่ไม่รู้จัก คิ้วเขาขมวดแน่น สัญชาตญาณบางอย่างบอกว่ามันไม่ปกติ เขารับสายด้วยน้ำเสียงระวัง สวัสดีครับ เสียงปลายสายเย็นเยือกจนทำให้เขาขนลุก ระวังตัวไว้ มันยังไม่จบ เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบในพริบตา หญิงสาวมองเขาด้วยความตกใจ ดวงตาเธอสั่นระริก ราวกับรับรู้ถึงภัยร้ายที่กำลังใกล้เข้ามาอย่างเงียบงัน ชายหนุ่มรีบคว้ามือเธอแน่นกว่าเดิม พาเธอเดินฝ่าผู้คนออกจากห้องประชุม เสียงฝีเท้ากระทบพื้นหินดังสะท้อนในโถงยาว หัวใจทั้งสองดวงเต้นแรงอย่างบ้าคลั่ง ข้างนอก ท้องฟ้ามืดครึ้มเมฆดำเคลื่อนตัวเร็วผิดปกติ ลมพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อน เสียงคำรามเบาๆของฟ้าก้องอยู่ไกลๆ รถคันหนึ่งจอดรออยู่ตรงฟุตบาท หน้าต่างดำสนิทไม่สามารถมองเห็นคนข้างในได้เลย ชายหนุ่มชะงักก้าว สัญชาตญาณเตือนเขาให้ระวังตัวสูงสุด หญิงสาวกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ดวงตาเธอกวาดมองไปรอบตัวอย่างรวดเร็ว ในอากาศมีบางอย่างผิดปกติ บางอย่างที่มองไม่เห็นแต่สามารถสัมผัสได้ด้วยสัญชาตญาณดิบ ชายหนุ่มหันมามองเธอ สบตากันเพียงเสี้ยววินาที ไม่มีคำพูดใด แต่ทั้งสองต่างเข้าใจสิ่งเดียวกัน อันตรายกำลังล้อมพวกเขาอยู่ทุกทิศทุกทาง เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง แสงวาบจากท้องฟ้าสว่างวาบมาบรรจบกับความมืดสนิท ชายหนุ่มและหญิงสาวยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ ทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดนิ่งในพริบตา เพียงแค่ลมหายใจที่ค่อยๆหายไปในอากาศ ชายหนุ่มดึงหญิงสาวไปข้างหลัง พยายามปกป้องเธอจากสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจเต็มร้อย เสียงรถยนต์ที่จอดอยู่ใกล้ๆเริ่มส่งเสียงดังขึ้น มีบางอย่างเคลื่อนไหวในรถคันนั้น มันไม่ใช่แค่ใครสักคน แต่มันเป็นการเคลื่อนไหวที่อันตราย หญิงสาวหันมามองชายหนุ่ม สีหน้าของเธอเริ่มแสดงออกถึงความกลัวที่เธอพยายามซ่อนไว้ มีอะไร เขาถามเสียงเบา บางอย่างไม่ถูกต้อง เธอตอบกลับอย่างกลัว ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น ชายหนุ่มหันกลับไปมองรถที่จอดอยู่ ท่าทางการเคลื่อนไหวจากในนั้นไม่ได้เป็นแค่การสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์ เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น และมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ หญิงสาวจับมือเขาแน่นขึ้น เราต้องไปจากที่นี่ เขากระตุกหัวใจขึ้นมา แต่ก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่มันยังไม่จบ เขาพึมพำในใจ แต่เสียงอีกเสียงหนึ่งจากโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง กลับมาที่บริษัททันทีพวกเขารู้แล้วว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ สายตาของเขาหันกลับไปมองหญิงสาว น้ำตาเธอเริ่มไหลลงมาจากใบหน้า และในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าเธอก็เป็นเป้าหมายที่เขาต้องปกป้อง ความรู้สึกแปลกประหลาดอัดแน่นในหัวใจของเขา เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเธอจะกลายเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งนี้ เมื่อมือของเขากุมมือเธอแน่น เขาก็รู้ว่าไม่มีทางกลับไปได้แล้ว เราจะต้องสู้ไปด้วยกัน เขาพูดเสียงต่ำ เธอกลืนเสียงสะอื้นกลับลงไป พร้อมจะสู้ไปกับคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สองคนยืนอยู่ท่ามกลางฝนที่เริ่มตกหนัก แต่ความมืดที่ห่อหุ้มก็ยังคงซ่อนภัยร้ายที่พวกเขายังไม่เห็น มันไม่ใช่แค่การรอดชีวิต แต่มันคือการเดินทางสู่การเปิดเผยความจริงที่ชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ในโลกนี้ และการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดที่ไม่มีทางรู้จบ ฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงฝนกระทบพื้นดังสนั่นราวกับจะกลบเสียงหายใจของพวกเขา ชายหนุ่มและหญิงสาววิ่งไปที่รถ พยายามหลบหลีกการจับตามองจากทุกทิศทาง เงามืดในซอยมืดๆดูเหมือนจะขยับตัวตามพวกเขา เหมือนมีใครบางคนที่ไม่อยากให้พวกเขาหนีไป พวกเขาขึ้นรถอย่างเร่งรีบ ไม่พูดอะไรกันสักคำ แต่ในสายตาของทั้งสองมีแสงของความเข้าใจ ทันทีที่ประตูรถปิด เครื่องยนต์คำรามขึ้น รถคันหรูพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ความมืดในเมืองเริ่มคลี่คลายเมื่อพวกเขาออกจากย่านใจกลาง แต่ความกดดันยังคงปกคลุมพวกเขา เหมือนมีบางอย่างที่ตามพวกเขาอยู่ตลอดเวลา เราไปไหนต่อ หญิงสาวถามด้วยเสียงที่แฝงไปด้วยความกังวล เขาหันมามองเธออย่างเงียบๆ เราต้องไปที่บริษัท มีบางอย่างที่ยังไม่เคยบอกคุณ เธอจ้องเขาอย่างไม่ค่อยเข้าใจ อะไรบางอย่าง เขาหยุดเงียบไปครู่หนึ่ง สายตาของเขาหมดความมั่นใจลงไปเล็กน้อย สิ่งที่คุณรู้ยังไม่ครบ คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด หญิงสาวตกใจ เธอพยายามประมวลผลคำพูดเหล่านั้น แต่ไม่มีเวลาให้ทำความเข้าใจมากนัก มันคืออะไร เธอถามด้วยน้ำเสียงที่เริ่มสั่น เขาหันมามองเธออีกครั้ง ดวงตาของเขามีความเครียดผสมอยู่ในนั้น คุณถูกจับตามองมาตลอด พวกเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ เสียงหายใจของเธอเริ่มหนักขึ้น แล้วฉันควรทำอย่างไร เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมา คุณต้องเชื่อใจฉัน เท่านั้น แต่ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลังรถ เหมือนมีอะไรบางอย่างตามมาจากในความมืด สายตาของเขาสะดุดไปที่กระจกมองหลัง และทันใดนั้นเขาก็เห็นเงาร่างคนขี่จักรยานยนต์ที่แล่นตามพวกเขามา พวกเขามาที่นี่แล้ว เขาพึมพำ บรรยากาศในรถพลันกลายเป็นหนาวเย็น หญิงสาวหันมามองเขาด้วยความกลัวที่เริ่มทวีคูณขึ้น เราต้องหยุด เขาเริ่มขับรถเร็วขึ้นแต่ความรู้สึกของการถูกตามล่ากลับยิ่งชัดเจนมากขึ้น ท้องฟ้ายังคงมืดมิดฝนที่ตกไม่หยุดทำให้ทัศนวิสัยย่ำแย่ เสียงเครื่องยนต์ของจักรยานยนต์ดังใกล้เข้ามาทุกที เธอกระชับมือของเขาไว้แน่น ห้ามหยุดอย่าให้พวกเขาได้ใกล้เรา เขามองไปข้างหน้าหัวใจเต้นแรง เขารู้ว่าเวลาใกล้จะหมดลง และการหนีไปจากสิ่งที่ตามมาจะไม่ง่ายอย่างที่คิด เพียงแค่ลมหายใจเดียว ทุกอย่างในชีวิตของพวกเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงเครื่องยนต์จักรยานยนต์ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มันเหมือนเสียงคำรามของสัตว์ร้ายที่กำลังตามล่า ชายหนุ่มกระชับพวงมาลัย พยายามขับรถให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ในขณะที่เขากดคันเร่งจนสุด เขาก็เห็นแสงไฟจากจักรยานยนต์สะท้อนเข้ามาในกระจกข้าง มันกำลังใกล้เข้ามาอย่างไม่ลดละ พวกเขากำลังจะตามเราไป หญิงสาวกระซิบเสียงสั่น เธอหันมามองเขาด้วยความกลัว เราจะทำยังไงดี เขาไม่ตอบทันที สายตาของเขาจดจ่ออยู่ที่ท้องถนนข้างหน้า แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่แยกไม่ออก ระหว่างความกลัวและความต้องการปกป้องเธอให้ได้ ทันใดนั้น ชายหนุ่มตัดสินใจหักพวงมาลัยอย่างแรง รถเบนซ์เลี้ยวขวาอย่างรวดเร็ว ทะยานไปในซอยแคบๆที่มืดมิด เสียงยางรถบดกับพื้นหินดังลั่น เราจะไปไหน หญิงสาวถามเสียงตกใจ ที่เดียวที่พวกเขาคิดไม่ถึง เขาตอบกลับเสียงต่ำ แล้วเขาก็หันไปมองเธอ จะต้องทำให้พวกเขาคิดว่าเราหายไปจากโลกนี้เลย ทุกอย่างเริ่มเป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้ เมื่อรถวิ่งเข้าไปในซอยที่แคบและมืด เขาลดความเร็วลง จนกระทั่งพวกเขามาถึงจุดที่มองไม่เห็นอะไรนอกจากความมืด ชายหนุ่มหยุดรถ ดับเครื่องยนต์ แล้วหันไปมองหญิงสาวด้วยความมุ่งมั่น เราต้องหาทางหลบหนีไปจากที่นี่ ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของชีวิตเราสองคนแล้ว หญิงสาวพยักหน้าเงียบๆ เธอรู้ดีว่าพวกเขากำลังอยู่ในจุดที่อันตรายที่สุด แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร เสียงฟ้าผ่าก็ดังขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้มันใกล้มากจนแผ่นดินสะเทือน ทั้งสองคนตกใจ และทันใดนั้น เสียงดังของเครื่องยนต์จักรยานยนต์ก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่งในความมืด มันดังใกล้เข้ามาแล้ว เร็ว ชายหนุ่มตะโกน เขาคว้ามือเธอและลากไปข้างหลังรถ ซ่อนตัวอยู่ในความมืดรอบๆ ร่างของพวกเขาหายเข้าไปในเงามืด เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังคล้ายกับเสียงลมหายใจของสัตว์ในป่า ชายหนุ่มยืนนิ่ง มือของเขากุมมือหญิงสาวแน่น หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นทุกวินาที รู้ดีว่าในไม่ช้า พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เสียงเครื่องยนต์จักรยานยนต์ที่เข้ามาใกล้ทำให้หัวใจของเขากระตุก เขาหันไปมองหญิงสาว ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัว แต่เขาก็เห็นความมุ่งมั่นในนั้นเช่นกัน เราต้องทำทุกอย่างเพื่ออยู่รอดเขาพูด เสียงของเขาแข็งแกร่งและมั่นคงขึ้นในช่วงเวลานี้ เราจะไม่ยอมแพ้ เสียงเครื่องยนต์จักรยานยนต์หยุดลง และเงาของชายสองคนก็ปรากฏขึ้นในความมืด พวกเขายืนอยู่ห่างจากทั้งสองเพียงไม่กี่เมตร ความตึงเครียดที่จับอยู่ในอากาศ เหมือนสายไหมที่พร้อมจะขาดในทุกช่วงเวลา ชายหนุ่มและหญิงสาวยืนอยู่ในมุมอับ ไม่มีทางหลบหนีแล้ว การเผชิญหน้ากำลังจะเริ่มต้น เงาของชายสองคนค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ฝีเท้าของพวกเขาเบาแต่หนักแน่น ทุกก้าวที่พวกเขาก้าวไปเหมือนจะมีเสียงแทรกเข้ามาในหัวใจของทั้งสอง ชายหนุ่มและหญิงสาวยืนอยู่ในความมืด หัวใจเต้นเร็วเหมือนจะหลุดออกจากอก พวกเขาไม่สามารถหลบหนีได้แล้ว เสียงหอบหายใจของชายหนุ่มดังขึ้นในความเงียบ เขากุมมือหญิงสาวแน่นขึ้น กลิ่นฝนและความตึงเครียดลอยเต็มไปในอากาศ ชายหนึ่งในนั้นหยุดยืน เสียงกระดูกดังกรอบแกรบจากการขยับ และเขาหยิบปืนออกจากกระเป๋าเสื้อ คุณหนีไม่พ้นแล้ว เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา มันเหมือนการตัดสินใจที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ชายหนุ่มและหญิงสาวมองกันในความเงียบ แล้วชายหนุ่มก็ยิ้มบางๆ ไม่แน่บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่หนีไม่พ้นเสียเอง หญิงสาวมองเขาด้วยความตกใจ เขามองเธอและพยักหน้าเบาๆ เธอไม่เข้าใจในตอนแรก แต่ในอีกแวบหนึ่งเธอเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่เขากำลังจะทำ ทันใดนั้น ชายหนุ่มก็หยิบสิ่งหนึ่งออกมาจากกระเป๋า เป็นเครื่องมือที่ดูเหมือนจะเป็นระเบิดเล็กๆ เร็ว เขาตะโกน แล้วเขากดปุ่มบนเครื่องมือเหล่านั้น ไฟสีแดงสว่างวาบในความมืด ชายคนหนึ่งที่ถือปืนรีบหันไปมองอย่างตกใจ แต่ไม่ทันแล้ว เสียงระเบิดดังก้องไปทั่ว และควันหนาทึบพวยพุ่งพุ่งขึ้นในทันที พวกเขาทั้งสองใช้โอกาสนี้วิ่งฝ่าสมรภูมิความมืด ฝุ่นละอองและควันเต็มไปหมด ร่างของพวกเขาหายเข้าไปในความมืดที่พุ่งเข้ามา จนกระทั่งทุกสิ่งรอบตัวหายไปจากสายตา ข้างหลัง เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง แต่แล้วก็หยุดเงียบไป เหมือนทุกอย่างจะอยู่ในความสงบ ชายหนุ่มและหญิงสาววิ่งไปจนถึงที่ปลอดภัย สายฝนยังคงตกลงมาอย่างหนัก แต่ทั้งสองคนไม่หันกลับไปมอง เธอหันมามองเขาด้วยความสับสน ทำไมถึง เขาหยุดและมองเธอ เพราะฉันรู้ ว่าพวกเขากำลังจะมาและรู้จักเราทั้งคู่ดี หญิงสาวหลบหน้าลง ดวงตาของเธอสะท้อนแสงจากไฟถนน ในที่สุดเธอก็เข้าใจบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของเขา พวกเขารู้ว่าเราจะสู้และนี่คือจุดเริ่มต้น เขาพูดต่อ แล้วในเงามืดนั้น ทั้งสองรู้ดีว่าการต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ทั้งสองเดินไปในความมืดอย่างเงียบๆ แสงไฟจากถนนในระยะไกลสะท้อนใบหน้าให้เห็นเพียงแวบเดียว หญิงสาวมองชายหนุ่มที่เดินอยู่ข้างๆ รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเกิดขึ้นในตัวเธอ ในที่สุด พวกเขาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง มันเป็นที่หลบภัยที่เขาเตรียมไว้ ไม่มีใครรู้จักที่นี่ และมันเป็นที่เดียวที่พวกเขาจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ชายหนุ่มมองหญิงสาว ตอนนี้เรามีเวลาในการตั้งตัว เขาพูดด้วยเสียงที่สงบแต่แฝงไปด้วยความเหนื่อยล้า หญิงสาวมองเข้าไปในบ้าน เธอรู้ว่ามันไม่ใช่จุดจบ แต่มันเป็นการเริ่มต้นของการเดินทางที่ยาวนานและเต็มไปด้วยอันตราย เราต้องพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เธอกล่าวเสียงเบา เพราะเราทั้งสองคนยังมีทางเลือกที่จะสู้เพื่ออนาคตของเรา ชายหนุ่มยิ้มบางๆ และเปิดประตูให้เธอเข้าไปข้างใน เขาเดินตามหลังเธอไป ปิดประตูหลังจากนั้น ความมืดข้างนอกค่อยๆกลับมาอีกครั้ง เหมือนกับสิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้เบื้องหลัง แต่ในใจของพวกเขา ยังคงมีแสงแห่งความหวังที่ไม่มีวันดับ ทั้งสองเดินไปข้างหน้า รู้ดีว่าอันตรายอาจจะยังคงรออยู่ข้างหน้า แต่พวกเขาก็มีการเลือกที่สำคัญที่สุด ที่จะยืนหยัดเคียงข้างกันต่อไป ในที่สุด สิ่งที่พวกเขาต้องการก็เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่การเอาชนะศัตรู แต่คือการต่อสู้เพื่อความเป็นตัวของตัวเอง และเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ในแบบที่พวกเขาต้องการ และในความมืดที่ยิ่งใหญ่ การเดินทางของทั้งสองคนก็ยังคงดำเนินต่อไป จนกระทั่งถึงวันที่พวกเขาจะได้พบกับแสงสว่างอีกครั้ง